เคล็ดวิชาเดินจงกรม นิยามและจุดมุ่งหมายของการเดินจงกรม เช่นที่กล่าวมาไว้แล้ว อิริยาบถเดินในความหมายของการภาวนาจะมุ่งอาการเดินที่เรียกจงกรม ซึ่งคือเดินไปมาโดยมีสติกำกับแท้จริงแล้ว จงกรมไม่ใช่ศัพท์เฉพาะที่ใช้กันในขอบเขตพุทธศาสนา ในพระไตรปิฎก เช่น ในทีปังกรพุทธวงศ์ซึ่งเป็นสมัยที่เนิ่นนานมาก่อนกับก่อนกัน ก็แสดงให้เห็นว่าพวกพราหมณ์ซึ่งภาวนาหวังอภิญญาก็มีการเดินจงกรมกันมาแต่นั้นแล้ว ขอให้เข้าใจว่าพระพุทธเจ้ามิได้ทรงระบุหรือแจกแจงเป็นพิเศษว่าให้รู้อาการเดินอย่างไร เพียงแต่ตรัสว่าเมื่อเดินก็รู้ชัดว่าเราเดิน ดังนี้เมื่อประกอบกับที่ท่านให้ตามรู้ลมหายใจก่อนอิริยาบถก็พอเห็นได้ว่าท่านให้เอาสติจากอานาปานบัพพะมาต่อยอดเป็นรู้ชัดว่าเดินนั่นเอง นักเจริญสติที่นั่งสมาธิสลับกับการเดินจงกรมเพื่อสั่งสมสติย่อมประจักษ์ว่าการนั่งสมาธิหลับตาเป็นการฝึกสติขณะนิ่ง ส่วนการลืมตาเดินจงกรมเป็นการฝึกสติขณะเคลื่อนไหว สำคัญทั้งคู่ส่งเสริมกันและกันโดยตรง ช่วยให้สามารถรู้อะไรเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันทั้งปวงโดยง่าย สมกับที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในจังกะมะสูตรว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในการจงกรมมีอยู่5ประการคือ เป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกล1 เป็นผู้อดทนต่อการบำเพ็ญเพียร1 เป็นผู้มีอาพาธน้อย1 อาหารที่กินดื่มเคี้ยวลิ้มแล้วย่อมย่อยไปโดยดี1 สมาธิที่ได้เพราะการจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นาน1 อานิสงส์เหล่านี้ยังใช้เป็นเครื่องวัดได้ด้วยว่าเราเดินจงกรมมาดีแค่ไหน กล่าวคือ หากรู้สึกว่าเดินแล้วได้ดี พบสรรพคุณของจงกรม ก็ถือว่าเดินมาถูกทางแล้ว ความได้เปรียบของผู้เริ่มจงกรมด้วยสติพรักพร้อม คือมีความไวสัมผัสมากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะมือและเท้ากระทบเข้าที่ไหน ก็รู้ชัดเข้าไปตรงนั้น โดยไม่จำเป็นต้องกำหนดเป็นพิเศษ อีกทั้งความปรากฏนับแต่หัวถึงเท้า ก็แจ่มชัดดีว่าอยู่ในอาการอย่างนั้นอย่างนี้ นี่คือคุณประโยชน์ของการทรงจิตตั้งมั่นอยู่ในภายใน ไม่ฟุ้งกระจาย ซัดส่ายกระโดดไปจับสิ่งโน้นสิ่งนี้เรื่อยเปื่อย หากลองเดินในขณะมีสติชัด ก็จะพบว่าส่วนที่ถูกรู้มากที่สุดในการเดินจงกรมได้แก่ ฝ่าเท้ากระทบพื้นนั่นเอง เนื่องจากฝ่าเท้าเป็นส่วนเดียวที่ก่อผัสสะกระทบในอิริยาบถนี้ และด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิเราจะรู้สึกได้ถึงการเตะเท้าออกไปพอดี วางลงมารองรับน้ำหนักตัว เต็มฝ่าเท้าพอดี ไม่ขาด ไม่เกิน ไม่เกร็ง ไม่เป๋ เดินไปสักพักหนึ่ง หากใจจ่อไว้สบายๆกับฝ่าเท้ากระทบอย่างเดียว ก็เกิดสัมผัสถนัดชัดราวกับเอาฝ่าเท้า เอาฝ่ามือมาเดิน ศูนย์กลางความรับรู้ไม่แกว่งไปไหนอื่น นอกจากขอบเขตของฝ่าเท้ากระทบ จะรู้ตัวและหัวหูชัดทั่วแค่ไหน ก็มีฝ่าเท้ากระทบเป็นศูนย์กลางอยู่เสมอ สรุปได้ว่าถ้าหากมีสติและสมาธิอันทรงคุณภาพจากอานาปานบัพพะมาก่อน การฝึกเดินจงกรมก็อยู่ที่ความรู้ชัดว่ากำลังเดิน โดยมีเท้ากระทบเป็นบาทฐานหรือเป็นศูนย์กลางรวมสติรู้ชัดไว้อย่างมั่นคงในช่วงเริ่มฝึก การใช้จงกรม เป็นฐานแรกในการเหนี่ยวนำสติ หากมองจากมุมของผู้มีสติดีจากการฝึกส่วนของอานาปานสติดังกล่าวข้างต้น ทราบแล้วว่าผลคือการรู้ชัดว่ากำลังเดินโดยมีเท้ากระทบเป็นศูนย์กลางความรับรู้ ก็อาจเริ่มภาวนาแบบย้อนสอน โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ฝึกอานาปานสติแล้วไม่สงบสักที หรือผู้เคยฝึกอานาปานสติผ่านมาแล้ว แต่กำลังอยู่ในช่วงเสื่อมถอย ก็อาจลองใช้จงกรมเป็นบันไดขั้นแรก หรือช่วยฟื้นฟูสติให้กลับมาอย่างรวดเร็ว แล้วค่อยไปทำอานาปานสติคู่ใหม่ แล้วจะยิ่งเข้าใจจากประสบการณ์ตรงว่าอานาปานบัพพะกับอิริยาบถบัพพะมีความใกล้ชิดกันแนบแน่นทำอย่างหนึ่งได้ ก็มีความโน้มเอียงที่จะทำอีกอย่างหนึ่งได้ทันทีเช่นกัน ปัญหาของผู้เริ่มจงกรม โดยไม่ผ่านอานาปานบัพพะมาก่อน คือจะยังฟุ้งซ่านต้องเล็งความกระทบที่ฝ่าเท้าทำให้เกิดความหนักอกหรือเกร็งไปทั้งตัวปราศจากความรู้ชัดอย่างเป็นธรรมชาติ อาจทำให้เกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้ในเวลาอันสั้น แต่หากตั้งมุมมองไว้ดีแล้วคือทำทีเหมือนจะเดินเล่น ในสวนมากกว่าเดินอย่างเคร่งครัด เอาสงบทันทีทันใด ยังผลให้ใจปลอดโปร่งและนึกชอบที่จะเดิน ก็จะพบว่าความเกร็งไม่เกิดขึ้น ไม่มีความกดดันขึ้นในอก จากนั้นก็ให้เริ่มรู้เท้ากระทบเท่าที่จะรู้ได้ ไม่ใช่กะเกณฑ์ไว้ว่าจะต้องรู้ทุกแปะไม่หลุด แค่คิดไว้ว่าเรากำลังอาศัยเท้ากระทบเป็นตัวบอกว่ากำลังมีสติ ตราบเท่าที่มีเท้าอยู่ ในใจตราบนั้นก็ยังมีสติ เมื่อใดเท้าหายไปจากใจ เมื่อนั้นก็ขาดสติ ซึ่งเมื่อขาดสติก็ไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่า ดึงมันกลับมาโดยระลึกถึงกระทบที่เท้าอีก พอเวลาผ่านไปช่วงเว้นวรรคที่เท้าหายไปจากใจจะสั้นลง ใจผูกอยู่กับเท้ากระทบนานขึ้นเรื่อยๆ หลังจากสักแต่รู้กระทบระหว่างพื้นเท้ากับพื้น ถึงจุดหนึ่งก็จะเกิดความตั้งมั่นของจิต แล้วรู้พร้อมทั่วกายไปเองทั้งนี้ เพราะเท้าเป็นศูนย์รวมน้ำหนักทั้งหมด แล้วเกิดผัสสะกระทบให้รับรู้ตามจริง จุดอื่นๆของร่างกายที่มีกระแสประสาทแล่นเชื่อมกันจึงพลอยถูกรับรู้ไปเป็นเขาเป็นเงาเป็นฐานเป็นฐานะเป็นก้อนกายอันหนึ่งอันเดียวกัน ที่สำคัญคือต้องทำความสะอาดว่าต้องทำความเข้าใจว่าเราไม่ต้องการเร่งร้อนเอาความรู้พร้อมทั่วกายในเวลาอันสั้น ถ้าหากจงรู้เข้าไปที่ส่วนต่างๆทีละจุด จะกลายเป็นการส่งจิตกระโดดไปกระโดดมาหาเป้าจับแน่นอนไม่ถูกแล้วเมื่อไร้เป้าที่แน่นอนเนี่ยจิตมันก็จะไม่รวมลงนิ่งรู้ เมื่อไม่นิ่งรู้ก็ไม่สงบระงับทั้งกายใจ สติทั่วพร้อมก็ไม่มีพื้นยัน ไม่มีพื้นยืนให้ตั้งอยู่ ความรู้พร้อมต้องมาเองจากจิตที่ทรงอยู่ในศูนย์กลางกระทบอย่างมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นถ้าหากคิดว่ากำลังเห็นกายทั่วพร้อมเช่นเห็นหูไหล่ลำตัวและอื่นๆ ก็ให้ถามตนเองว่า แล้วเท้าล่ะยังอยู่หรือเปล่า หากแม่นตรงจุดนี้ก็จะพบสติไม่พลาด จิตใจไม่กระเจิงไปไหน เพราะจะถูกตรึงไว้ในขอบเขตของผัสสะที่ฝ่าเท้าตลอด เมื่อสติไม่คลาดจากขอบเขตของเท้ากระทบ ก็จะพบว่าไม่อยู่ในอาการฟุ้งซ่านเช่นเดียวกับผลของการตามรู้ลมหายใจอย่างถูกต้องในอานาปานบัพพะ และเปรียบเทียบได้ว่าสมาธิจิตขณะหลับตานิ่งกับสมาธิจิตขณะลืมตาเคลื่อนไหวนั้นแตกต่างกันอย่างไร ส่งเสริมกันดีเพียงไหนเมื่อชำนาญ รู้ทั่ว รู้ทั้งนั่งตามรู้ลม และเดินตามรู้เท้ากระทบ ก็จะพบว่าฝึกสติเหมือนกันต่างแต่รูปแบบภายนอกคือฝึกสติขณะนิ่งกับฝึกสติขณะเคลื่อนไหวเท่านั้น สำหรับข้อนี้ของการเดินจงกรมจะเหมาะกับผู้ที่เห็นว่าตนเองไม่มีเวลา ไม่มีสถานที่สำหรับการปฏิบัติธรรม ไม่มีสติจากการฝึกอานาปานบัพพะอุดหนุน เพราะเราไม่ต้องการสิ่งอื่นใดนอกเหนือจากการรู้เท้ากระทบพื้น ซึ่งเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำในแต่ละวันของทุกคน ไม่จำเป็นต้องกำหนดขอบเขตเพื่อจงกรมโดยเฉพาะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอาศัยสติที่ได้จากสมาธิระดับใหญ่ ขอแค่มีสติธรรมดาธรรมดากับเจตนามั่นคงที่จะรู้เท้ากระทบเสมอๆเท่านั้นเอง